ให้คุณมากกว่าใครกับดีไซน์ล้ำสมัยหล่อทุกมุมเท่ไม่ซ้ำใครพร้อมลุยกับคุณในทุกๆความท้าทายตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆการขับเคลื่อนของคุณ เอ็ม จี Thailand นะครับมีโปรฮอตที่สุดในตอนนี้นะฮะโดยดาวเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองต่อเดือนของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับลดกระหน่ำ summer sale ไปเลยนะฮะสนใจติดต่อที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ความภาคภูมิใจนะครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะครับทะลุเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ทีมลูกยางสาวไทยนะครับสร้างประวัติศาสตร์คว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรกในฐานะทีมอันดับที่แปดหลังจากทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยแพ้กับอิตาลีไป สามต่อศูนย์ เซตทำให้โอกาสเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ต้องไปลุ้นเงื่อนไขให้สหรัฐอเมริกาชนะเยอรมันกี่เซตก็ได้โดยทีมลูกยางสาวไทยถึงจะเข้ารอบซึ่งก็เป็นทางด้านสหรัฐอเมริกาที่สามารถเอาชนะเยอรมันไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสร้างประวัติศาสตร์คว้าตั๋วเข้ารอบสุดท้ายของศึกเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรกในฐานะทีมอันดับที่แปด โดยแปดทีมสุดท้ายก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาบราซิลญี่ปุ่นอิตาลีจีนตุรกีซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับเซอร์เบียและไทยสำหรับในรอบ final ทีมอันดับที่ หนึ่งถึงแปด ของตารางคะแนนจะแข่งขันกันในระบบน็อกเอาท์แพ้คัดออกเริ่มตั้งแต่รอบแปดทีมสุดท้ายไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่เมืองอันคาราประเทศตุรกีซึ่งทีมสาวไทยจะพบกับทีมตุรกีเจ้าภาพในวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ เตรียมชมธนวัฒน์แข้งทีมชาติไทยลงสนามถึง ห้า แมตช์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่น ดวลทีมแกร่งจากลาลิกาสเปนอีกด้วย แฟนบอลชาวไทยเตรียมชมนะครับน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางดีกรีทีมชาติไทยซึ่งจะลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ทีมชุดใหญ่หลังจากเลสเตอร์ซิตี้ประกาศเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยประเดิมเกมแรกวันที่ เก้า กรกฎาคมพบกับน็อตเคาน์ตี้ทีมในลีกทูของอังกฤษต่อด้วยเลสเตอร์ซิตี้จะออกไปเยือน โอ เอส ลูเวนอดีตต้นสังกัดเก่าของกวินธรรมสัจจนันท์ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมและจากนั้นแมตช์ที่สามจะไปเยือนเปรสซันทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม แมตช์ที่สี่จะออกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้การที่จะปิดท้ายด้วยแมตช์สำคัญพบกับสโมสรเซบีย่าทีมแกร่งจากลาลิกาสเปนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม โดยปีซีซั่นทั้งห้านัดมีความสำคัญต่อธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างมาก ซึ่งตอนนี้นะครับน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร อายุกำลังจะเกินโควต้าในทีม ยู ยี่สิบสาม ปีของเลสเตอร์ซิตี้แล้วจำเป็นอย่างยิ่งนะครับจะต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้ ตอนนี้เกมปีซีซั่นฤดูกาลที่ผ่านมาธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเล่นร่วมกับเจมี่วาร์ดี้ เคลิชิ อิอินาโชข้างระดับท็อปของทีมและน้องกันนะครับก็ทำผลงานร่วมกับทีมได้เป็นอย่างดีแต่น่าเสียดายเขาได้รับบาดเจ็บกระทั่งต้องพักยาวกว่าสองเดือนเต็มนะครับ เอ เอส เปิดอันดับตลอดกาล เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปี ทีมชาติไทยรั้งอันดับไหนไปชม ทีมชาติไทยนะครับ ยู สิบเก้า ปี ภายใต้การนำทัพของซาบาดอร์ บาเรโล กาเซีย มีภารกิจสำคัญนำทัพช้างศึกล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมสายกับเวียดนาม อินโดนีเซีย เมียนมา บรูไน และฟิลิปปินส์ ส่วนกลุ่ม บี มาเลเซีย กัมพูชา สิงคโปร์ สปป.ลาว และติมอร์เลสเต ล่าสุดนะครับเอเชียนฟุตบอล ได้รายงานเปิดอันดับ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปี ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยรั้งอันดับที่หนึ่งของอาเซียน โดยแข่งไป แปดสิบเอ็ด แมตช์ เก็บได้แต้มมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนน ส่วนเวียดนามตามมาเป็นอันดับที่สอง แข่งไป แปดสิบสอง มี หนึ่งร้อยสี่สิบหก คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สาม เมียนมา มาเลเซียอันดับที่สี่ อินโดนีเซียอันดับที่ห้า สปป.ลาวอันดับที่หก สิงคโปร์อันดับที่เจ็ด ติมอร์เลสเตอันดับที่แปด กัมพูชาอันดับที่เก้า ฟิลิปปินส์อันดับที่สิบ และบรูไนอันดับที่สิบเอ็ด นะครับ อุปสรรคเพียบ นิชิโนะตอบสื่อญี่ปุ่นถึงความยากลำบากในการคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทย อดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับยอมรับการคุมทัพช้างศึกเป็นประสบการณ์สุดท้าทาย แต่ก็มีอุปสรรคเข้ามามากจนทำให้เกิดความยากลำบาก อากิระนิชิโนะนะครับอดีตกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นเปิดใจผ่านทางสื่อญี่ปุ่นอย่างโตเกียวสปอร์ตถึงอุปสรรคที่ได้ทำหน้าที่คุมทัพช้างศึก ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ผมมีโอกาสได้คุมทีมในต่างประเทศ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจ และผมก็คิดว่ามีความท้าทาย แต่ผมต้องเจอกับปัญหามากมาย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สภาพแวดล้อมของที่นั่นแตกต่างจากญี่ปุ่น และมีข้อจำกัดทางด้านกีฬาอย่างมาก มันน่าผิดหวังแม้ในหลายๆสถานการณ์ และยากต่อการเพิ่มความแข็งแกร่ง ผมยังต้องคุมทีมในอาเซียน ยังต้องการยกระดับในแถบนี้ไปสู่ระดับเอเชียและระดับนานาชาติ ผมจะใช้วิธีการสร้างศูนย์ฝึกอบรม และสร้างความแข็งแกร่งให้กับนักกีฬา และจะพยายามฝึกสอนโค้ชไปพร้อมๆกันด้วย ส่วนเหตุผลที่เดินทางกลับไปคนเดียว นั่นก็เพราะต้องการไปฝึก และต้องการให้ความรู้กับโค้ชชาวไทยอีกด้วย นิชิโนะกล่าว โดยสำหรับนิชิโนะนะครับได้แยกทางกับทีมชาติไทยตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ยังคงว่างงานอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ ชาววัดนะครับพบปะแฟนบอลเซเรโซโอซาก้าพร้อมเปิดเผยเป้าหมายในการย้ายมาร่วมทีมหนนี้บรรยากาศดีชวัฒน์วีรชาตินะครับนักเตะชาวไทยคนใหม่ของเซเรโซโอซาก้าได้พบปะกับแฟนบอลก่อนเกมนัดที่เซเรโซโอซาก้าเปิดบ้านเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเร่ไป สองหนึ่ง เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ โดยการเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลชาวไทยอย่างชวัฒน์วีรชาติกองกลางคนใหม่ของสโมสรเซเรโซโอซาก้าหลังยังไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะทีมรุ่นพี่ในนามทีมชาติอย่างเจชนาธิปไปได้ สองหนึ่ง เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ก็ได้เดินทางมาทำภารกิจก่อนเริ่มเกมกับแฟนๆก่อนเปิดเผยถึงความรู้สึกออกมาว่า ชวัฒน์วีรชาติได้เปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นครับและดีใจมากที่ทุกๆคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากรู้สึกว่าการซ้อมในครั้งนั้นมันเข้มข้นมากยังรู้สึกมีความตื่นเต้นอยู่เลยครับอาจจะไม่พูดอะไรเยอะก็ดีใจครับที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งอยากฝากแฟนบอลทุกๆท่านนะครับคอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนเป้าหมายก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นอยากจะช่วยให้ทีมให้ได้มากที่สุดตามเป้าหมายที่วางเอาไว้สุดท้ายก็อยากจะลงเล่นและทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับชวัฒน์กล่าวปิดท้าย แต่นี้นะครับชวัฒน์วีรชาติเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ ยี่สิบหก ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เซนติเมตรซึ่งเป็นเยาวชนของบุรีรัมย์ก่อนถูกปล่อยยืมตัวให้กับสุรินทร์ซิตี้และตัดสินใจย้ายมาร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดในปี สองพันเจ็ด ก่อนที่เซโซโอซาก้าอยู่ ยี่สิบสาม ปีจะยืมตัวไปใช้งานและกลับมาเล่นให้กับเดอะแรบบิทในปีต่อมาและเป็นกำลังหลักจนก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้สำเร็จก่อนที่ล่าสุดเซโซโอซาก้า ทีมชุดใหญ่นะครับจะตัดสินใจยืมตัวมาร่วมทีมอีกครั้งในเลกที่สองและเตรียมที่จะลงทะเบียนลงสนามกับทีมได้ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเซโซโอซาก้าจะพบกับคาชิมะแอนเลอร์ในศึกเจลีกนัดที่ ยี่สิบ ในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับคนไทยต้องดังกระหึ่ม นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สี่ กรกฎาคม